อ้าว อันแรก ดึงขึ้นหน่อย กระตุกเหมือนเดิม ใช่อยู่ฮะ ก็เปิดมา อ้าว แล้วกล่องอะ ก็จะว่าไปกล่องอะ ก็ขุดไปก่อน น้องหมู เดี๋ยวเป็นอาหารให้พี่เลยนะ ก็เล่นเรื่อยๆฮะ เล่นนะครับ เกมเล่นเรื่อยๆครับ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ ถ้าใน PC มัน เอ้า ทำไมไปอยู่ตรงนั้นล่ะน่ะ เอ้า ก็ไม่มีของ อุ๊ย ว้าว โอ้ย อ้าว แล้วผมค้ามาเพื่อ อาตาดิน อุ้ย ผมอยากใส่ shader มากเลยนะ เนี่ย อยากใส่ shader อะ มันติดสายไม่เกี่ยว เนี่ย shader อันนี้ผมใช้ shader น่ะ ซูมได้ ไม่รู้ผิดหรือเปล่านะ แต่ต้องใส่ได้สิ เล่นล่ออย่างนี้ น้องแกะ ปรับอะไรเยอะหน่อยนะคะช่วง โอเค อุ้ย เหล็ก ครับ อุ้ย เปิดมาได้เหล็กเลย ก็เหล็ก สายล่อฟ้าน่าจะเล่นยากขึ้นเนี่ยนะฮะ ก็เป็นปืนให้ โอ้ ว้าว เหล็กเปลี่ยนไปฮะ ตอนแรกมันจะเป็นเหล็กแบบเป็นแท่ง เป็นก้อนเหล็กอะ โอ้ เหล็กเปลี่ยนเยอะเลย แต่อันนี้เป็นเหมือนเดิมเพราะผมใช้ shader ก็เลยบางอย่างไม่เดี๋ยวนะ ใช้ shader นี่ โอ้ ล่าสุด พอผมใช้ shader ก็เป็นอย่างนี้ฮะ ไม่เหมือนคนอื่นเขา แต่อะไรเนี่ย แดง ทองแดง ทองแดงนี่เอ้ย spider ต่าง แดงนี่มันสายล่อฟ้าปะ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ โอ้เปิดสุดแล้วอะได้แค่นี้ฮะ ผมรีบออกไปให้ได้เร็วสุด โอ้ยรำคาญค้างคาว นี่น่าจะพอแล้วฮะ กดไปหน่อย เปิดมาก็ได้เหล็กเลย8ก้อน เกาะทำอะไรได้อยู่ เพราะผมน่าจะหาหมู่บ้านวิลเลจเจอร์อยู่เพราะว่า อยากทำบ้านเองอะตามจริงนะอยาก ก็ละขึ้น โอเคไปกัน อยากไปโซนหิมะจัง แต่โซนหิมะทำขับไม่ได้ ลำบากแฮะ หรือว่า ยังไม่แก้เสร็จดีเหรอ ไม่เป็นไรเกม ไปเหมือนกัน เดินทางกัน จะสร้างบ้านผมอาจจะสร้างบ้านอยู่ในถ้ำก็ได้นะตอนแรกๆ ก็เดินทางหา ไปก่อนเลย ไม่ได้ใช้ ผึ้งเหรอ เอ้ารังผึ้งอยู่แถวนี้สิ ดีน้ำผึ้ง โอ้ โอเชียน โอ้ลาวา แป๊บ ขุดนี้ทิ้งเลย ไม่ใช้ละ เด็ก หาอะไรทำแล้วค่ะก็ตัดไม้ ไม้จำเป็นสุดในไม้ครับ ทำได้กับทุกอย่างเลยนะไม้ ไปก่อนจะตก จะได้เอาไม้ต่อขึ้นมา แล้วตอนนี้ก็ขอ ตัดเลยแล้วกันนะกว่าจะ ผ่านกว่าจะนี้อีกเนี่ย ก็เราจะไม่ ถ้าผ่านไปไวอย่างโกหก ขอกันเลย นี่ดีกว่า ไม่ผิด จุบนี่ไงโต้ ขุดเหล็ก ดาบเหล็ก ก้อนจะว่าไป โอ้ สารฟ้า ว้าว อย่าง ทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะเนี่ย ก็ครับ โอ้มืดแล้ว เร็วดีเนาะ ลอย เนี่ยผม ขุดหินขุดอะไรนิดหน่อย โอ้ ได้อยู่ เนี่ยน้องแกะเอาเดี๋ยวตอนแรกมี2ตัวไม่ใช่เหรอ ขาวกระดำเลยตอนนั้น ชัดเลย แล้วคนนึงเขาไม่เป็นไรหรอกเนาะ กับ2อ่ะนะโอ้น้องเขียวมาพี่คุณ น้องเขียวบึ้ม บึ้ม ขอบคุณสำหรับบล็อก บ๊อบบี้บ๊อบบี้ยังไงมาไง บ๊อบบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้ถอยไปกันบ๊อบ แกเอาโทษทีนะน้อง ขาด1คน ของเลี้ยงไม่เป็นแบบเลย โอเค คุณน้องเขียว มานี่ ผัดใหม่นิด ซอมบี้เยอะขึ้นนั้นอะ ก็หลัง โอ้ no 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 ที่เยอะขึ้นนั้นอะ เพื่อนก็เยอะขึ้น เอาฝนตกพอดี ขุดขุดขุด ก่อน spider ธนูเอา เฮ้ยน้อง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 เอามาระเบิดมาระเบิด ใช้เป็นประโยชน์ ใช้เป็นประโยชน์ ไหนก็เอา โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บเหมือนกันนั่นเนี่ย ตอนนี้มี villager เหรอ อึดอึดอึด เดี๋ยวตั้น ปัก ตายไม่จบเลย ตามะเอ้า นี่ไม่กี่วันเองนะ อาจจะดูมืดๆหน่อยฮะ โอ้ spider โอ้ยสู้สี่ตัวพร้อมกัน สี่ประเภท creeper ระเบิด creeper บึ้ม แตกสองอุ้ย อีตันอีตัน อีตัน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  ธนูสวยงาม อุ้ยเดือดเดือดเดือด พอพอ เร็วเร็วมันตัวอะไรมา มีไม่มีนอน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  อ้าวไม่เปิดมาไม่ กี่นาทีก็ บึมละ คนอู้ ไปอีก ซอมบี้เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเจอน้องหมาจะได้ จับน้อง ของดูลกๆหน่อยนะฮะ อ้าว skeleton แตกหนึ่ง เออก็ไม่หาย หลายหลุมเลยเนี่ย หลุมที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ อุ้ยลอย เปลี่ยน อ๋อมานานแล้วอันนี้มานานแล้ว ไม่รู้ได้ไงเนี่ยเอ้ย แปลกเลย โอ้ เออ แหล่งฟาร์มบล็อกชั้นดี ต้นกลัวเหรอ เหลือสักสองตัวแล้วกันโทษนะน้อง การอาหาร เอาหมดดีๆไหม เออเอาดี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  เอาหมดเลย ไม่อยากฆ่าเลยอะ เอออยู่นิ่งๆโอเคอ้าวน้อง จับได้นะแต่ผมไม่รู้มันใช้อะไร คน ต้องการ หนัง ทำเกงก่อนโอเค ได้ละโอ้ ทำเร็วนะช่วงนี้ สูบสี่ จะพอนะ น้องหมา จึ๊บ ไม่มีหมู่บ้านวิลเลจเจอร์เลยอะ ไงอะ ตัวอะไรอะ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ มีสัตว์ตัวใหม่มานะแต่ตัวอะไรน่ะ แกะ อะไรวะ อุ๊ย ขันก่อน วิ่งใส่ขันก่อน เดี๋ยวนะขอลองนึกดูก่อนนะ อ๋อเป็นอันนี้ เป็น มันเขาเรียกว่าตัวอะไรอะ ผมไม่รู้สิแต่มันชนได้ชนและกระเด็นอะ อันตรายอยู่ฮะ น้องโทษนะ ต้องหาอาหารกัน อาหารไว้ โอ้ คนสอง เดี๋ยวไว้ตัวหนึ่ง โชคดีนะน้อง โอ้ยอยากได้ธนูอ่ะ โอ้ว้าว เยี่ยม โอ้ดาบใกล้พังละ โอ้โอ้เจ็บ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  แหล่งฟาร์มหนังชั้นดี ได้หมวกละ เก็บไว้ก่อน โอ้ ยากจัง เอ๊ะ สีน้ำเงิน อยากได้หมู่บ้านอะ รู้สึกว่าดีมาก พาละ จึ๊บ ในระหว่างนี้ก็ หิวพอดีงั้นก็ เนี่ย โอ้ ปูเกีย ได้อ่ะเดี๋ยว เตาหนึ่ง มาเยอะ เตาหนึ่งเลยก็ได้อ่ะพอละ เตาเยอะ โอเคพัดหนูได้นี่โอ้ว้าว ทำหมวกดีกว่า เอ๊ะ ดอกไม้ แต่อยากได้ดอกไม้ของที่มันเป็น ใน อะไรอะ ลืมอีกแล้วโอ้ยอะไรเนี่ย ที่ลืมจริง ที่อยู่ในอเมซอนอะในบึงฮะ ถ้าได้มานี่จะรู้สึกว่าดี มากๆ เยี่ยม ธนู ผัดฟินอันนี้เกินไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว แกด ขุดเลย โอ้ยของเต็มตัวเลยอ่ะ ก็เก็บไว้ก่อนเผื่อต่อขา เก็บมาจึ๊บ เพิ่ม ของเต็มตัวเลยอ่ะ แค่สองอันก็ครับเป็นนี้เลยแล้วกัน ครับเป็น สติ๊ก งงๆหลอนๆ มาเลยค่ะ เป็นนาที นี้ มาแล้วคุณ เดินมาได้แค่2 นาทีอ่ะจริงๆ2 นาที ของไฟ เฮ้ย น่ะ คืออะไรอ่ะจุดใหม่แก้วเหรอ จุดใหม่เหรอ ดูได้หมดเก็บตั้งบ้าน <laughs> โอ้ย มันอยู่โอ้ยชัดเลยหมู่บ้าน อยู่ได้ อย่างนี้อยู่ได้ ได้หมด ได้หมด ยังไงก็อยู่ได้ โอ้ มีปิงปิงยัง โอ้ ได้ ขอปล้นสักบ้านหลังสองหลังคงไม่เป็นไรหรอก ได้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  โอ้ มีพี่โกเลมด้วย เด็กเด็ก เด็กเด็ก อุ๊ย แมว น้องแมว แมว น้องแมว ทาสแมว ทาสแมว ลุง ลุง แมวนี่ผมขอ ตามมาเลย ตามมาเลย เอา ลุง โอ้โห นะ เฮ้ย กระเด็น กระเด็นหนึ่ง ได้ ลงทุนสาม อุ้ย เอา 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 ว้าว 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 ของกากเลย ว้าว ดีกว่าต้นไม้ เอ้า ครับ เอ้ย อย่าเพิ่งทิ้ง โอ้ย น้อง อย่าร้อง อย่าร้องเลย ขอร้อง อุ้ย อุ้ย ไม่มีด้วยเหรอ อุ้ย น้อง อยู่นี่ เดี๋ยวพี่จัดการเอง อะไรก็ได้ มาเหอะ จะระเบิด จะ creeper อะไรก็มาเหอะ แต่ขออย่าทำน้อง ปลอดภัยดีไหมเนี่ย เดี๋ยวไล่ creeper ได้ เอา อุ้ย โยนมาอาหารเล่นเลย ไม่ได้ ไม่ได้ น้องแมวแล้ว โอ๊ย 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 ขอโทษน้อง น้อง น้อง ขอโทษ ขอโทษ ฮอต อุ๊ย สวีทเบอร์รี่ อุ๊ย หายาก หายาก ไม่อยากจะเจอเลย ได้อยู่ ไม่ ยังไม่ต้อง ก็ขอปล้นสะดมเลยละกัน น้องหมาไหม คือผมสู้กับโกเลม ตาย ตาย ยังไงก็ตาย อ๋อ พี่บ้าปะเนี่ย ใครสร้างบ้านเนี่ย ใครคนคิด บ้านสองชั้น ใครคิด ระฆัง โอ้ เดี๋ยวนะหน้าฐานเหรอ เอ้ยพี่ โอ้ ขนมปังว้าว ต้นของดีด้วยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ออกแล้วกันทางน้องมานี่อย่าพึ่ง นั่ง ในบ้านเรา บ้านนี้มาดูแล้วรอบนึง ก็สวยดีนะ มีกล่องนี้กล่อง โดนทำให้ดีใจเกอร์ แต่บ้านหลังนี้สดนะสดนะ เฮ้ยอย่าเปิดเล่นอีเจี๊ย เฮ้ยจะไปก็ไปจะเข้าจะเข้าจะเข้าเข้าจะออกก็ออก หลังไกลไม่ได้ดูเลย ขอเลือกสักหลังแล้วกันนะ ไม่ใครว่าหรอก โอ้ย ก็ได้นะ อ๋อลุง ประธาน แต่นั้นมันต้องการ อุ้ยให้มันรอดเลยเหรอ อาจี้เหมือนกันนะ ได้หรอกเนาะ น่าทำอะไรแปลกๆ ก็ขอบ้านหลังนี้แล้วกัน ยาอะไรเนี่ย ปลาลุงเหรอโทษครับ อุ๊ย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 ไอเนี่ย ซอมบี้กลัวแต่มัน ทำให้ไม่กล้าเข้าใกล้บ้านอะ จิ้มโอ๊ย ว่าหมู่บ้านนี้น่าจะยังอะ ใช่ใช่ใช่หมู่บ้านนี้ยัง 7ก็สำหรับเอไม่ครับ ถึงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอใหม่ใน EP ที่2หรือ episode ที่2นะครับ บาย น้องนี่ก็น่ารักนั่นน่ะ